เล่นทีไรก็ยังโกงเหมือนเดิมครับพี่โตโร่ตัวดีตัวเดิมกิลเดอร์เข้าไปล็อกยอนคาป่าครับผมสไลด์เข้าไปเติม damage เพื่อ chain CC กะจะ last shot แต่ไม่ได้ แล้วกิลเดอร์ stun ให้ 2 อย่างสวยครับผมก็เลยกระโดดเข้าไปทำ CC ต่อ ตอนแรกเหมือน fight จะดีครับแต่เหมือน damage เราจะไม่พอคีล่ากับม้าฝั่งข้ามเข้ามาเติมครับทำให้ทีมเราตายกันยกทีมไปเลย ผมเล่น sup ผมก็พยายามเช็คพุ่มครับมุดหาเลย ฝั่งข้ามอยู่กี่ตัวก็ไม่สนครับผมกระโดดเหยียบย่ำหน้าทำให้จินหน้าลอยไปอย่างสูงแล้วกิลเดอร์เข้ามาล็อกต่อบอกเลยว่าสวยจัดผมพยายามกระโดดโซนไม่ให้ม้าเข้ามาครับแต่คีล่าพยายามเข้ามาก็เลยโดนเล่นแทน เห็นจินน่ากับยอนยืนคู่กันอยู่ 2 ตัวครับก็เลยอิจฉาผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปย่ำหน้าบอกเลยว่ากด SQ เก็บยอนไปแบบชิวๆหลังจากนั้นเพื่อนเราก็มาลุมกระทืบจินน่าต่อเหมือน fight จะยังไม่จบครับพี่ม้าเข้ามาเติมตอนคีล่าเห็นทีมเราอยู่เยอะเลยไม่กล้าเข้าครับแล้วพี่ม้าคิดว่าตัวเองโหดจัดครับสาย full damage มาโดนจับล็อกแบบนี้ทำอะไรไม่ได้แถมตัว damage ฝั่งข้ามยังโดนจับแบบนี้ก็เรียบร้อยยอนที่เพิ่งเกิดมาโดนกิลเดอร์ stun โคตรแรงอ่ะอาจจะเป็นที่เกมนำหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะหรืออาจจะเป็นที่ยอนมันอ่อนเองแม้จะได้ buff มาเท่าไหร่ตัวมันก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะหรืออาจจะเก่งก็ได้แต่ว่าผมยังไม่เห็นคนเก่งว่าไอ้โตโร่เนี่ยคนไม่เก่งอย่างผมก็เล่นโหดแค่มุดท่าหนึ่งแล้วกดท่า2แล้วก็สไลด์ท่าหนึ่งกด ulti เหยียบหน้าแค่นี้ก็จบได้แล้ว